ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม The Reporters นะคะรายงานสดจากพรรคพลังประชารัฐค่ะ คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมมาติดตามความคืบหน้านะคะ การแบ่งโควต้ารัฐมนตรีของรัฐบาลนายอนุทินชาญวีรกูลค่ะ คุณผู้ชม วันนี้ความเคลื่อนไหวที่พรรคพลังประชารัฐนะคะ สิบนาฬิกามีการประชุมพรรคค่ะ คาดว่าจะมีการพูดคุยกันนะคะ เรื่องของการจัดสรรโควต้ารัฐมนตรีค่ะ คุณผู้ชมของพรรคพลังประชารัฐนั้นมี สี่ ตำแหน่งด้วยกันนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐไม่ได้เดินทางมาเป็นประธานการประชุมด้วยตนเองนะคะ โดยมอบหมายให้นายสันติพร้อมพัฒน์ค่ะมาเป็นประธานการประชุมส่วนตำแหน่งโควต้าต่างๆ คิดว่าน่าจะชัดเจนหลังจากที่มีการประชุมหารือในส่วนของคณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐในวันนี้นะคะ ก่อนการประชุมเมื่อช่วงเช้า เก้านาฬิกาสิบแปดนาทีค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะ ได้มีการส่งเอกสารข่าวชี้แจงต่อสื่อมวลชนด้วย ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยมีชื่อชิงดำกันอยู่ระหว่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแล้วก็ คนในสังกัดของพลเอกประวิตรนะคะ รวมไปถึงร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าด้วย แต่ว่าล่าสุดเนี่ยพลเอกประวิตรก็มีการประกาศค่ะว่าจะไม่ขอรับตำแหน่งแล้วก็จะขอสนับสนุนรัฐบาลอยู่เบื้องหลังนะคะ รายละเอียดค่ะพลเอกประวิตรชี้แจงว่าตนเองนั้นเป็นหนึ่งในรายชื่อที่มีการออกข่าวไปนะคะ ยืนยันค่ะว่ามีความตั้งใจที่จะสนับสนุนให้รัฐบาลและนายกรัฐมนตรีได้ทำงานเพื่อแก้ปัญหาบ้านเมืองได้อย่างเต็มที่ภายในระยะเวลา สี่ เดือน เพื่อที่จะทำการยุบสภานะคะ โดยไม่ต้องกังวลต่อการต่อรองหรือว่าข้อเรียกร้องใดๆค่ะ ประกาศเจตนารมณ์ของตนเองก็คือของพลเอกประวิตรนะคะ ว่าจะไม่รับตำแหน่งใดๆในรัฐบาลรวมถึงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่เป็นข่าวอยู่ด้วยพลเอกประวิตรกล่าวเพิ่มเติมนะคะ คุณผู้ชมว่าการตัดสินใจครั้งนี้เพื่อเปิดทางให้นายกรัฐมนตรีได้สรรหาบุคคลที่เหมาะสมที่จะแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาทำนุบำรุงซึ่งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ที่สามารถทำงานได้อย่าง จริง โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการต่อรอง โดยเอาประเทศชาติและประชาชนเป็นที่ตั้งพลเอกประวิตรยังระบุนะคะ คุณผู้ชมว่ายินดีที่จะสนับสนุนอยู่เบื้องหลังและพร้อมใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ และเครือข่ายระหว่างประเทศด้านความมั่นคงที่ตนเองมี ถ้าสามารถจะเป็นประโยชน์ได้ไม่ว่าด้านใดก็ตาม ก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะคะ และต้องการที่จะเห็นประเทศชาติของเราเดินหน้าสู่การแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังโดยเร็วค่ะโดยก่อนการประชุมนะคะ คุณผู้ชมนายสันติพร้อมพัฒน์เลขาธิการพรรคนะคะ ก็ได้มีการเปิดเผยกับสื่อมวลชนสั้นๆค่ะ คุณผู้ชมว่าในวันนี้เนี่ยนะคะ ทาง พลเอกประวิตรไม่ได้เข้าร่วมประชุมด้วยตนเองแต่ว่าให้ตนเองเนี่ยมาเป็นประธานการประชุมนะคะส่วนเรื่องโควต้าตำแหน่งรัฐมนตรีต่างๆของพรรคพลังประชารัฐเดี๋ยวขอให้มีการพูดคุยกันก่อนค่ะส่วนผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ได้ถามเพิ่มเติมว่าพลเอกประวิตรเนี่ยนะคะจะมีการวางมือทางการเมืองหรือไม่นะคะนายสันติก็บอกว่าตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้เห็นข่าวเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวอาจจะต้องมีการพูดคุยกันก่อนนะคะแล้วก็มีการยิ้มรับด้วยหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมมีการปรากฏออกมาว่าในส่วนของคุณสันติพร้อมพัฒน์เองเนี่ยค่ะจะนั่งควบสองตำแหน่งก็คือรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะคะคุณผู้ชมคุณวันอยู่บำรุงสมาชิกพรรคพลังประชารัฐผู้สื่อข่าวก็ได้มีการไปถามถึงกรณีที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงได้มีการโหวตสวนมติพรรคเพื่อไทยสนับสนุนคุณอนุทินนั่งนายกนะคะบอกว่า ถามไปที่พรรคเพื่อไทยนะคะว่าเหตุใดเนี่ยยังไม่ขับคุณพ่อออก ซึ่งตอนนี้ก็ยังเดาใจทางร้อยตำรวจเอกเฉลิมไม่ได้นะคะว่าจะรอให้พรรคขับออกหรือว่าจะลาออกเองค่ะมีการทิ้งคำถามไว้ด้วยบอกว่า คุณพ่อเนี่ยได้เป็นสสเพราะพรรคเพื่อไทยแต่ทำไมไม่คิดบ้างว่ามีอีกหลายคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยเพราะว่ามีคุณพ่ออยู่ในพรรคส่วนอนาคตทางการเมืองเนี่ยยังไม่ได้คุยกันกับคุณพ่อนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าสถานการณ์เป็นแบบนี้ก็จะต้องรอดูกันต่อไปส่วนเหตุผลที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมเนี่ยโหวตให้กับคุณอนุทินตรงนี้คุณวันอยู่บำรุงบอกว่าคุณพ่อเนี่ย ได้เปรยๆไว้นะคะว่าอย่างไรเนี่ยบ้านเมืองจะต้องเดินหน้าต่อตนเองก็แอบยุคุณพ่ออยู่ในใจนะคะว่าให้หนูให้โหวตให้พี่หนูอนุทินแต่คุณพ่อก็บอกว่าขอตัดสินใจเองก่อนสุดท้ายก็ได้มีการตัดสินใจเลือกคุณอนุทินนั่งนายกนะคะเดี๋ยวอย่างไรคุณผู้ชมหลังจากนี้หลังจากการประชุมคิดว่าน่าจะได้เห็นความชัดเจนในสัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐนะคะโควต้ารัฐมนตรีต่างๆแล้วอย่างไรเนี่ยจะรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันต่อไปเดี๋ยวยังไงช่วงนี้นะคะไปรับชมเสียงสัมภาษณ์ย้อนหลังนะคะของทั้งคุณสันติพร้อมพัฒน์แล้วก็คุณวันอยู่บำรุงกันค่ะ สักครู่นะคะคุณผู้ชม ขอเข้า
เป็นประธานครับ
ท่านเป็นประธาน แล้วเพราะเหตุผลอะไรคะทำไมลุงป้อมไม่มาเป็นประธานในตัวเอง
ไม่ทราบเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปก่อนแล้วเดี๋ยวลงมาค่อยบอก
คือวันนี้วันนี้จะเคาะแถลงตำแหน่งรัฐมนตรีเลยใช่ไหมคะเพราะว่าท่านนี้คือนิ่งแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นสาธารณสุขแล้วก็ อีกคนนึงอ่า
รองนายก
ควบรองนายก
ก็เดี๋ยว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 คุยกันก่อนแล้วก็ลงมานะ
ค่ะค่ะ
ที่เห็นลุงป้อมประกาศบอกว่าไม่รับตำแหน่งเลย ท่านน้อยใจอะไรหรือเปล่า
เหรอยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ไม่เห็นทางพรรคส่งว่าลุงป้อมพร้อมสนับสนุนอยู่เบื้องหลังแสดงว่าลุงป้อมจะวางมือทางการเมืองเหรอคะ
กลาโหมยังเป็นของพรรค
ไม่หรอกไม่ไม่ไม่
กลาโหมยังเป็นของพรรคอยู่ไหมคะ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ค่ะค่ะ
ขอคุย กันแป๊บหนึ่งก่อน
ก
นะ
กลาโหมเป็นของพรรคนะ
ไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องคุยกันนิดนึง
แต่ว่าของท่านนิ่งแล้วเป็นสาธารณสุขนะคะเป็นคุณหมอ
แต่ว่าสี่ตำแหน่งคือชัดเจนแล้วใช่ไหมคะ
คุณหมอ
ขอขอเข็มลดลดน้ำหนักให้อีกเข็มนะครับ
พี่วันสวัสดีค่ะ
พี่วันนิดเดียวครับขอเลือกคุณพ่อนิดเดียว
ของคุณพ่อเรื่องคุณพ่อค่ะ
อ๋อเรื่องคุณพ่อได้
ตกลงพ่อลาออกจากเพื่อไทยไหมคะ
ยังไม่ทราบฮะแล้วทำไมพรรคเพื่อไทยไม่ไม่ขับคุณพ่อผมออกครับ
อ๋อรอให้ขับอยู่
ครับก็ผมเดาใจคุณพ่อไม่ถูกเหมือนกันนะครับว่าจะจะลาออกหรือรอให้พรรคขับ แต่ในเมื่อคุณพ่อ โหวตสวนมติพรรคเนี่ย ก็ พรรคเพื่อไทยควรจะขับออกหลายคนบอกว่าทำไมไม่ไม่ลาออกเองเพราะว่าหลายคนถามว่าเอ่อคุณพ่อได้เป็นสสเพราะพรรคเพื่อไทยทำไมไม่คิดบ้างล่ะครับว่ามีอีกหลายต่อหลายคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยเพราะมีท่านเฉลิมอยู่ในพรรค
จริงๆคุณพ่อพูดถึงอนาคตทางการเมืองหรือยังคะในการเลือกตั้งครั้งหน้าที่เกิด
ยังไม่ได้คุยกันครับยังไม่ได้คุยกัน
แต่มีโอกาสที่จะเปลี่ยนพรรคใช่ไหม
แน่นอน
<laughs> ก็สถานการณ์เป็นอย่างนี้แล้วนะฮะก็เราก็รอดูกันต่อไปเราดูต่อไป
ก่อนก่อนโหวตคุณอนุทินคุณพ่อได้พูดอะไรให้บอกเหตุผลได้ไหมฮะ เหตุผลที่โหวตให้อะ
บ้านเมืองต้องเดินหน้าต่อครับ ผมเนี่ยแอบยุคุณพ่ออยู่ในใจ ว่าให้โหวตพี่หนูอนุทิน นะครับแต่คุณพ่อก็บอกว่าเดี๋ยวพ่อตัดสินใจก่อนสุดท้ายก็อย่างที่เห็นนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปประชุมครับผมครับผมครับ
พีเอส